กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับจริงๆแล้วมันเป็น ความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวเลยนะครับว่า มันวิ่งรีบวิ่งไปไหนแล้ว เป็นความรู้อยากรู้อย่างส่วนตัวนะครับว่าจริงๆแล้ว การอัพตัว monster ระดับ พิเศษนะครับอ่าอย่างเงี้ยพวก พวกระดับพิเศษคือพวกที่ว่าอัพด้วยเงิน จำนวนเยอะๆครับ ไปก่อน ปึ๊บ เฮ้ยกดผิด อ่ะเนี่ย การอัพ monster ด้วยจำนวน rate เงินพิเศษคือ rate ตัวพิเศษเลเวลหนึ่งเริ่มต้นที่ห้าร้อยเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ผมอยากรู้ว่า มันจะใช้เงิน ประมาณเท่าไหร่ นะครับแล้วก็จะใช้หินเท่าไหร่นะครับถึงจะถึงเลเวลห้าร้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกคือมันเป็นมันเป็นความอยากรู้ส่วนตัวแต่ว่า อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ เรารู้ก็ให้ท่านผู้ชมรู้ด้วยก็แล้วกันนะครับเผื่อจะได้เตรียมเงิน ในการ อัพเลเวลตัวละคร พิเศษนะครับ ก็ด้วยตัวว่าตัวผมอ่ะเป็นคนที่ว่าเรียกว่าเป็นนักสะสมนะครับจำนวนเงินที่เห็นของผมตอนนี้ก็คือ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่า เคนะครับ แล้วก็หินสีฟ้าก็ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่า เค ซึ่งเอาจริงๆแล้วคงไม่น่าจะมีใคร สะสมแบบผมนี่หรอกผมว่านะก็ปกติก็สะสมได้นิดนึงก็อัพใช่ไหมส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แต่ได้ว่าอย่างผมอ่ะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เรียกว่าอะไรมีความอดทนในการอดออมมากนะครับสะสมเก่งนะครับทำให้ มีเงินเยอะเท่านี้ แล้วก็จำอัพเดียวเลย ก็จะได้รู้กันว่านะไอ้ตัวเนี้ย ตัวพิเศษตัวเนี้ยมันใช้เงินเท่าไหร่นะครับหินเท่าไหร่ไปสู่เลเวลห้าร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลย ครับขอหาปากกากับกระดาษแป๊บหนึ่ง ลืมลืมลืมเตรียมความพร้อมครับอ่ะก่อนอื่นเลยกดจดเงินก่อนเนาะ เจ็ดหกเก้าสี่นะแล้วก็หินฟ้าก็เป็น เจ็ดเจ็ดหนึ่งหกห้าเอ้ยหกแปดอ่ะ ทีนี้ ตอนเนี้ย ตัวพิเศษเราอยู่ที่เลเวลสี่สิบละ ก็คืออัพไปถึงเลเวลสี่ร้อยก่อนก็แล้วกัน นะครับเพราะว่าถึงเลเวลสี่ร้อยปุ๊บเดี๋ยวจะเป็นการใช้เงินมาดูกันว่ามันจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวย้ายย้ายตำแหน่งทดสอบไหนๆก็ไหนๆละขอทดสอบด้วยว่าการโจมตีมันเป็นยังไงดีกว่านะครับ เข้าที่ Nightmare สุดท้ายเลยนะ Nightmare สุดท้ายเลยนะชั้นสามเลยนะ อ่ะเรามาดูกันว่า พลังโจมตีมันเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะ มา มาเลยมา ปึ๊บนะครับอืมก็ แน่นอนว่า ถ้าไม่ตายหรอก เลเวลตัวเองแค่สี่สิบเจอ Nightmare นะครับอ่ะไปละ เรามาอัพเลเวลจะถึง อ่าสี่ร้อยกันนะครับ นี่อยู่ที่สี่สิบเนาะไป ดูว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ หนึ่งร้อยปึ้งก็คือเป็นห้าหมื่น ตึ๊บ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 ไปที่สองร้อย ตึ๊บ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  สองร้อย ก็ต้องเป็น หนึ่งแสน อ่าหนึ่งร้อยเค แล้วนะหนึ่งร้อย เค นะ ไปไปที่สามร้อย ตุ๊บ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  ปึ๊บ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  มันจะต้องเป็นร้อยห้าสิบ เค ใช่ไหม อ่าใช่จริงด้วยอ่าไป ไปถึงเลเวลสี่ร้อยครับ ปึ๊บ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  สี่ร้อย สองร้อย เค หนึ่งสองสามปึ๊บอ่าแล้วมันก็จะเข้าสู่หินสีน้ำเงินละซึ่งหินสีน้ำเงินเนี่ยจะใช้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาว่ากัน ขอจดก่อนนะ เหลือสามเจ็ด สามสี่ อ่ะโอเค กดเครื่องเลขแป๊บ <laughs> ครับกดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับก็ อัพเลเวลนะครับ ตัวละครพิเศษนะครับ จากเลเวลเมื่อกี้สี่สิบมาถึงสี่ร้อยเนาะ ใช้เงินไปทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบ เค นะ ฉะนั้นแล้วสมมติถ้าเกิดว่าอัพตั้งแต่เลเวลหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าจะประมาณสัก สี่ร้อย เค สี่ร้อยกว่า เค ขึ้นไปเอ้ยไม่สี่ร้อย สี่หมื่นกว่า เค ขึ้นไปนะครับเนาะเพราะจากสี่สิบมาสี่ร้อยเนี่ย สามหมื่นเก้าพัน แล้วนะ จากหนึ่งมาสี่ร้อยก็น่าจะสักสี่หมื่นกว่า เค นะโอเคเอาละเรามาดูกันว่าเลเวลสี่ร้อยเจอ Nightmare จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอใหม่ขอใหม่เลย มาเจอ Nightmare ดูเป็นยังไง ไม่ลดเลยเหรอ โอ้โหพลังไม่ลดเลยครับ สุดยอด นี่ตัวพิเศษนะเว้ย แช่แข็ง ไม่ลดเลยครับไม่ลดเลย โอ้แต่ตัวนี้ลดนะ อ่ะโอเคก็ถือว่าลดอยู่นะเนี่ยดูดิ อ่าแต่ลดช้าหน่อยแค่นั้นเอง ขออีกทีดิขออีกที อืมมันก็ทำไมมันดูเหมือนไม่ลดอ๋อลดแต่ลดช้าเองนะครับ เห็นไหมเห็นเห็นแถบดำๆไหม มันมาเยอะมองไม่เห็น อาจจะมาเถอะ อ่ะ โอเค ต่อไปเราจะอัพจากเลเวลสี่ร้อยไปที่ห้าร้อยนะครับ ซึ่งตัวปกติที่ผมเคยอัพอ่ะคือตัวมังกรสามหัว มังกรสามหัวจะใช้หินทั้งหมด อ่า ห้าหมื่นถึงห้าร้อย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวพิเศษเนี่ยจะใช้ห้าหมื่นห้าร้อยเหมือนกันไหมนะครับ อ่ะไปเลย ไปถึงเลเวลห้าร้อยกัน ถึงตันแล้วครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราผมขอลบเลขแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันจะใช้ห้าพัน เอ้ย ห้าหมื่นห้าร้อยไหมนะครับ เจ็ด ลบกับ สอง หก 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 แปด สาม สี่ สี่ กดผิด กดผิด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก แปด โอ้ ลบกับ สอง สองดิ สอง หก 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 แปด อ่ะ ใช้ห้าหมื่นกับห้าร้อยจริงด้วย ฉะนั้นแล้ว จำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินของตัวธรรมดากับตัวพิเศษเนี่ย อัพเลเวลเนี่ยต่างกันนะครับ ต่างกันเยอะมากด้วยนะครับ เอ่อ เอานะ เดี๋ยวนะ ตัวพิเศษเนาะ เริ่มจากเลเวลหนึ่งเริ่มจากห้าร้อยใช้ทั้งหมดประมาณ สี่หมื่น เค นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่านะ ไอ้ตัวธรรมดาที่เริ่มจากแค่ห้าเหรียญเพื่อมาถึงเลเวลสี่ร้อยเนี่ย มันก็น่าลบออกไปทศนิยมสองหลัก จาก สี่หมื่น ก็น่าจะเหลือสัก พันสี่ร้อย จะน่าจะเหลือสัก สี่ร้อย เค ป่ะนะ ประมาณ สี่ร้อย กว่า เค ได้ไหม ในการอัพตัวละครธรรมดาจนถึงเลเวลสี่ร้อย หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ เพราะผมตอนนี้ไม่มีตัวธรรมดาให้ให้ลองอัพเลยนะครับ อ๋อมีนี่นะ มีมีเจ้าคิงคอง อย่างนี้ไม่ลอง อ่ะ ส่วนหินสีฟ้านะครับ หินสีฟ้าก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดาหรือตัวพิเศษ อัพจากเลเวล สี่ร้อยหนึ่ง มาถึง ห้าร้อย เนี่ย ไปที่ ห้าหมื่น กับห้าร้อย เท่ากันเลยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังความสามารถกันหลังจากอัพจาก สี่ร้อย มา ห้าร้อย แล้วจะเป็นยังไงนะครับ มา อืม ไม่มีใครผ่านได้นะ ไม่มีใครผ่านได้หรอก ยาก บอกเลยยาก ติดสปีดสองให้เลย เอา อืม เอา อืมอืมเอาสิ เอา ใครจะผ่าน ใครจะผ่านได้ ไม่มีทางซะหรอก ไม่มีทางซะหรอก ไม่มีใครจะผ่านได้ ไม่มีทางซะหรอก <laughs> ก็ พลังเยอะไม่กลัวนะ พลังศัตรูเยอะไม่กลัวนะ กลัวมาเยอะ ถ้ามาเยอะอะ เอาไม่อยู่ มันอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้ ไม่แน่ แต่ถ้าติด แต่ถ้าเกิดว่าเอาเสาสปีดมาตั้งด้วยนี่ก็เอาเรื่องนะ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็ ร้อยตาย พอ เลิก <laughs> ครับ ก็เลเวลห้าร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกคือ มาเรียกว่า ไขไขข้อสงสัยของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือไหนๆก็ก็ไขข้อสงสัยตัวเองแล้วอะแต่คนอื่นอยากรู้นะครับ ก็ก็ทำคลิปให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็จะมีใครสะสมแบบผมบ้างไหมอะ สะสมแบบเยอะๆแล้วค่อยอัพทีเดียวเนี่ย หายากนะผมว่านะ คือนิสัยผมเป็นคนอย่างที่บอกคือเป็นคนชอบชอบเก็บอะเก็บแบบเยอะๆแล้วแบบอัพแบบทีเดียวจบเรื่องเลย <laughs> แต่อดออมค่อนข้างดีครับเก่งนะ เก็บเงินเก่งนี่ โอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ อย่างไขข้อกระจ่างแล้วเนาะเดี๋ยวสรุป สรุปให้ดูที ทาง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 ซ้ายนี่แล้วกันนะครับอ่ะสรุปให้ดูทีหนึ่งทางซ้ายนะครับ ก็ข้อมูลประมาณนี้นะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ありがとうありがとうそう伝えています。